สวัสดีครับผมแต้มนะครับผมวันนี้ผมมาพูดเรื่องการเช่ารายวันนะครับผมเคส AirBnB ที่เกิดขึ้นนะครับผมนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาปั่นป่วน คอนโดในเมืองกรุงเทพในตอนนี้นะครับผมว่าผมมีความคิดเห็นยังไง นะครับผมก็โอเคทุกคนคงอาจจะได้ยินข่าวผ่านหูมาบ้างเนาะช่วงนี้นะครับผมในวงการผมทำงานอยู่ในวงการอสังหาก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ เซนซิทีฟและสำคัญมากก็คือเกิดการปล่อยเช่าคอนโดรายวันนะครับผมคอนโดรายวันนะครับผมก็แล้วผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือมันทำให้ หนึ่งผู้เช่าที่เข้ามาก็เป็นนักท่องเที่ยวที่แบบมาเหลเกเรใช้ส่วนกลางเละเทะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ผู้เช่าเองก็รู้สึกแบบอึดอัดไม่ชอบนะครับผมก็เป็นดราม่าแล้วก็มี อินฟลูเอนเซอร์กลุ่มหนึ่งหรือบางท่านเนี่ยก็มา เปิดเผยมาเปิดโปงแล้วผมว่ามันเป็นจังหวะที่มันระเบิดพอดีว่าเราก็มีดราม่าเรื่อง ทุนจากต่างชาตินอมินีจีนสีเทาแล้วก็เช่ารายวันเนี่ยก็มาผสมปนเปกันแต่ก็กระแสจุดติดนะครับผมซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็คือจริงๆเรื่องนี้การปล่อยเช่ารายวันทุกคนในวงการอสังหาเนี่ยก็พอรู้อยู่แล้วยิ่งเข้า AirBnB คุณก็รู้แล้วว่าตึกไหนทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะมาแชร์ว่าเอ้ย ไอการเช่าแบบเนี้ยที่มันไม่ถูกกฎหมายเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อเจ้าของอสังหาเองผู้เช่าแล้วก็ตลาดอสังหาโดยรวมนะครับผมก็ถึงแม้ว่าการเช่าอสังหาในมองในมุมนึงเนี่ยเจ้าของก็มีสิทธิ์ปล่อยนะฉันก็เป็นเจ้าของบ้านมีกรรมสิทธิ์นี้ฉันก็ปล่อยเช่า ให้คนมาอยู่ฉันก็ทำเงินได้นี่นะครับผมแต่เมื่อมันอะไรบางอย่างที่มันฟรีดอมจนแบบไร้ กฎเนี่ยมันก็จะมีปัญหาตามมามากมายเช่นกันนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งกฎนะครับผมกฎหมายหรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างเนี่ย มันช่วยให้มัน มีคือมีแปรมีกรอบมีอะไรบางอย่างการจัดการการดูแลเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับผมโดยปัจจุบันเนี่ยถ้าเคสเนี้ย คือ หนึ่งพวกโรงแรมนะครับผม ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับผมตลาดที่อยู่อาศัยก็ได้รับผลกระทบนะเช่นยังไงบ้างนะครับคือคุณต้องมองอย่างนี้ ที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็น product นะครับผมบ้านเนี่ยเป็นสินค้า ที่จำกัดนะครับผมบ้านในกรุงเทพเนี่ย ได้รับความนิยมเยอะมากจากทั้งโลกนะครับผมคนทั้งโลกเนี่ย พูดง่ายเองมีตังค์มาอยู่ก็ได้คอนโดเดือนละ 3-4-5 หมื่นเนี่ยสำหรับ ต่างชาติในประเทศที่เขามีรายได้สูงกว่าเราเนี่ยเขาถือว่าแบบโอ้โหแม่งราคาดีนะครับผม บอกว่าเมืองไทยอยู่สบายถ้ามีตังค์เนี่ยเอาที่มีตังค์เนี่ยแม่งย้ายมาอยู่กันเยอะเลยนะครับผมทำให้เกิดอะไรขึ้น ราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็ดีดขึ้นไปสิครับผมถ้าพูดง่ายๆก็คือมันเป็น demand กับ supply แต่ก่อนน่ะ demand คือคนไทยเป็นหลักนะครับผมต่างชาติก็บางส่วน คือแต่ก่อนมันติดเรื่องการซื้อนะการเช่า ตอนนี้พอมันเป็นรายวันเนี่ยพูดง่ายคือ demand มันถล่มทลายเลยนะครับผม demand มันสูงขึ้นทีนี้ supply เนี่ยคือบ้าน หรือคอนโดเนี่ยมันจำกัดอยู่แล้วนะครับทีนี้มันก็พุ่งปี๊ดแล้วยิ่งปล่อยรายวันเนี่ยมันก็ยิ่งพุ่งปี๊ดไปใหญ่กันเลยซึ่งทีเนี้ย เจ้าของทรัพย์เนี่ยคือเขาอยากทำกำไรคือก็ปล่อยเช่าระยะสั้นเนี่ยได้ตังค์เยอะกว่านะครับผมแต่ปัญหาคือ มันทำให้ ผู้อยู่อาศัยจริงๆเนี่ยเดือดร้อนนะครับผมเพราะ อะไรเพราะคอนโดส่วนใหญ่เนี่ย โปรเจกต์ที่เขาประกาศตั้งขึ้นมาเนี่ยเขาจะประกาศว่าอันเนี้ยมันเป็น คือไทยมันมีกฎหมายอยู่นะว่าแบ่งสำหรับ ซื้อขายปล่อยเช่า แต่ว่าเช่าเนี่ยมันมีการระบุชัดเจนว่าเช่ารายวันกับเช่ารายเดือนซึ่งมองในมุมหนึ่งอาจจะแบบมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าการทำอย่างเงี้ยมันเพื่อจะแยกระหว่างการอยู่อาศัยแบบ เช่ารายวันเพื่อแบบโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์ service นะครับผมหรือแบบเป็นที่อยู่อาศัยแบบจริงจังนะครับผมก็จะมี คือภาครัฐเนี่ยคุณเสียโอกาสการเก็บภาษีการจัดการด้านกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย คุณทำงานแบบ ไม่ละเอียดอะนะยิ่งรัฐเสียตังค์แล้วก็เสียหายเลยนะเพราะ พอคุณเกิดช่องโหว่ตรงเนี้ยนะครับผมมันก็จะพอมาเกิดช่องโหว่เนี่ย พวกทุนสีดำสีเทาเนี่ยมันอัดเลยนะครับผมเพราะงี้เขาผิดกฎเขาทำตัวผิดกฎหมายเขาต้องการตักตวงผลประโยชน์เขาใส่หมดนะครับผมถ้าคุณไปดูดราม่าเนี่ยคือ ทางภาครัฐ คุณทำงานไม่เต็มที่นะครับผมแต่ผลเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเยอะมาก นะครับผมก็ คือผมก็ไม่เห็นด้วยนะคือทางอันนึง ผู้อยู่อาศัยคือเขาซื้อบ้านเนี่ยเขากะจะมาอยู่แบบ เงียบๆปลอดภัยอยู่ในกลุ่มที่ control ได้มันไม่ตรงซื้อไม่ตรงปกนะครับผมส่วนทาง developer เนี่ยผมคิดว่า developer หรือเจ้าของโครงการคือต้องเข้าใจว่าเจ้าของโครงการเนี่ยบางทีเขาขายแล้วเนี่ยเขาปล่อยเลยก็ได้นะครับผมบางเจ้าอาจจะมี เปิดบริษัทลูกนิติบุคคลมาดูแล หรือว่าจ้าง consult อะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าหนึ่งตัวกฎหมายเนี่ยมันตั้งไว้แล้วว่าเอ้ยตึกเนี้ย นิยามให้คุณเป็นแบบไหนนะครับผมตึกนี้โรงแรมนี้ให้เป็นโรงแรม เราก็เคยมีปัญหาเรื่อง apartment service เนี่ยอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันเหมือนโรงแรมหรือเปล่า จริงอพาร์ตเมนต์เช่ารายเดือนกับเช่ารายวันเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกับโรงแรมสุดท้ายเนี่ยมันก็ตั้งกฎหมายมาจัดการ manage อะไรตรงนั้น แต่ ผู้ ผู้ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยคือพูดง่ายๆตำรวจภาครัฐอะไรบางอย่างเนี่ยคุณก็ต้องมาเหมือนใช้กฎหมายเนี่ยควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎ นะครับผมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราตั้งกฎขึ้นมาเนี่ยเพื่อ สังคมจะได้เข้าใจว่าอยู่กันอย่างสงบสุขนะครับผมมีเก็บตังแพงอะไรก็ว่าไปก็เพื่อให้ทุกคนอยู่อย่าง เสถียรน่ะไม่มีปัญหาอะไรกัน นะครับผมก็ยังไงก็แล้วแต่ก็นี่เป็นความเห็นของผมนะก็คือคิดว่าภาครัฐควรจะเข้ามาจัดการ developer เนี่ยผมคิดว่า จริงๆภาคประชาชนด้วยก็ให้ความร่วมมืออะไรกันเนี่ยผมคิดว่าจัดการได้นะครับผมเพราะผลกระทบที่เสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหนึ่งประชาชนมีปัญหานะครับผมผู้ที่อยู่จริงๆคุณอย่าลืมนะว่า ต่างชาติสีขาวเขาก็อยากมาอยู่นะ แต่ตอนนี้คือลูปที่ช่องว่างหรือปัญหาที่มันลูปที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้สีเทากับสีดำกับนักท่องเที่ยวคุณภาพ ที่มันไม่ดีเนี่ยมาอาศัยอยู่นะครับผมและซึ่งก็ไม่ได้สร้าง value หรือมา inject เงินหรือไม่ได้สร้างเงินไม่ได้มาจับจ่ายใช้สอยให้กับ ธุรกิจไทยอะไรเลยเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับผมอันนี้ทางฝั่งของประชาชนเสียหายทางฝั่งรัฐเองคุณก็เสียหายนะครับคุณจะเก็บภาษีอพาร์ตเมนต์การจัดการ พวก ทีมสีเทา เดินทางผิดกฎหมายอะไรพวกนี้ คุณเสียโอกาสคุณเสียหายคุณต้องมาจัดการให้ได้ นะครับผมส่วน developer เนี่ยผมคิดว่าเขาเองเนี่ยพูดง่ายๆคือเขาทำกำไรอยู่แล้วล่ะคือเขาไม่อยากมีปัญหาหรอก นะครับผมมันมีกฎหมายอะไรที่ภาครัฐเข้ามาช่วยเนี่ยเขาก็เอาด้วยอยู่แล้วล่ะประชาชนเอาแบบนั้นเขาก็เอาแบบนั้นแหละเพราะเขาเป็นคนทำกำไร เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดสภาพสังคมกำหนดคือธุรกิจถ้าที่ไหนกฎหมายมันอ่อนแอเขาก็ต้องเล่นไปตามนั้นนะครับผมธุรกิจดีๆเนี่ยไม่อยากไปทำที่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนหรอกนะครับ เท่านั้นเองก็ยังไงก็แล้วแต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มีส่วนร่วมกับ ประเด็นนี้นะครับผมเพราะสุดท้ายยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเป็นประเทศนี่ก็จะเป็นเหมือนหมู่บ้านที่เราอยู่อ่ะ คือถ้านิติส่วนกลางดูแลไม่ดีเราก็ต้องบอกเขานะครับผมให้เขามาจัดการนะครับผมอย่างน้อยก็สมาชิกหมู่บ้านต้องมารวมตัวกันบี้ให้เขาจัดการให้ได้ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความเห็นของผมกับกรณีการเช่ารายวันประมาณนี้หรือถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอะไรยังไงเนี่ยก็ คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับผม ขอบคุณครับ